กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระเทพศรีมาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา และก็ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด และก็พระสังฆาธิการ ผู้อยู่ในสถานที่นี้ทุกๆรูปด้วยความเคารพอย่างยิ่ง แล้วก็ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัทที่มีความ เคารพและหนักแน่นในพระพุทธศาสนาทุกๆท่าน งานพระศาสนา ที่คณะสงฆ์จังหวัดนครราชสีมาได้มีความเกี่ยวเนื่อง มากับวัดธรรมกาย ก็สมัยที่ผมเป็นพระศรีหราชสมาจารมุนี ปีนั้นวัดพระธรรมกาย ตกชะตาคอขาดนะ ถูกทหารถูกสตง.ถูกอะไรต่ออะไรล้อมวัดเอาไว้ นะ เพื่อตัดกำลังแต่โยมก็ไม่ถอยกัน แล้วก็มีคำพยายามที่จะ ใส่ร้ายป้ายสี นะหาความดีไม่ได้อะนะล้อมอยู่แล้วก็มีมาตรการต่างๆผม ตอนนั้นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด ผมก็มาคิดว่าเอ๊ะ พระนี่จะอยู่ยากนะเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะถ้าปล่อยไปไม่แสดงอะไรอะไรให้คนอื่นเขารู้สึกเนี่ย มันก็จะเป็นการยอมรับโดยสภาพ เสมือนหนึ่งว่าพระเนี่ยไม่มีกำลังไม่มีอะไรเลย จะถีบจะเตะอะไรก็ได้ ผม ทำหนังสือฉบับหนึ่ง แล้วก็ ออกเป็นประกาศแถลงการโดยผมนี่แหละ ไม่เห็นด้วยกับการที่ มีบุคคลไป รุกรานวัดพระธรรมกาย ออกไปทั้งโพสต์ทั้งเฟซนี่แหละ ผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เห็นหนังสือของผมก็ เลยให้มอบท่านรองธนพล ซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนั้นน่ะให้มาเคลียร์กับผม วันนั้นสอบธรรมสนามหลวงที่วัดบึงด้วย <coughs> เขาบอกว่าพระศรีราชเป็นใคร ก็มาคุยว่าเอ๊ะท่านทำไมจะพาพระออกไปได้เหรอบอกว่ามันก็ต้องสมควรแหละ เพราะว่า ไอ้การกระทำต่อบุคคลที่เป็นพระเนี่ยมันไม่เหมาะไม่สม ก็บอกว่าท่านต้องเข้าใจบอกไปบอกผู้ว่าด้วยท่านต้องเข้าใจว่า พระ ก็มีความรู้สึกต่อการกระทำของโยม ถ้าโยมไม่หยุดการกระทำหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีจำนวนพระ ที่ มีความเห็นสอดคล้องด้วยเนี่ยออกไปแสดงความรู้สึกกัน ผมก็คุยกับท่านรองผู้ว่าธนพล แล้วก็เกิดความเข้าใจกัน ต่อจากนั้นมา ทางวัดพระธรรมกายมีเรื่องอะไรเนี่ย ก็จะได้คุยกัน ผมมองเห็นว่าพระพุทธศาสนาใน ประเทศไทยเนี่ย วัดที่มีความ เข้มแข็งเป็นระบบเมื่อเปรียบเทียบกัน กับวัดที่ตั้งอยู่ทั่วสังฆมณฑลเนี่ย ผมเห็นว่าวัดธรรมกายมีระบบมีการจัดการบริหาร ที่เข้มแข็ง นะแม้ข่าวจะเป็นอย่างไรก็ช่าง แต่ว่าเราดูการที่รัฐใช้อำนาจสัพพะอำนาจนะ เข้าไปรุกรานแล้วก็ไม่สามารถที่จะเจาะ แล้วก็ทำลายได้จนกระทั่งมาทุกวันนี้ ผมบอกว่าระบบ แล้วก็เขาฝึกคนฝึก ทั้งพระทั้งโยมนี่ได้แน่นอนจริงๆคือตายแทนได้ ยังมีบุคคลที่ยอมจะพลีชีวิตนะ เพราะงั้นผมได้ชื่นชมว่า พระธรรมกายเนี่ยเป็นแบบอย่างหนึ่งที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเราอยู่รอด และการที่มี วัดนอกประเทศจากประเทศไทยมีแค่ประมาณสัก100 ถึง 140อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เมืองนอกก็100 กว่าๆเหมือนกัน เป็นสถานที่ของเป็นสาขาของวัดธรรมกายซึ่งไปดูในเมืองนอกการบริหารจัดการก็เป็นระบบระเบียบ นะผมก็เลยก็คล้อยตามนะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการทำกิจกรรมเพื่อที่จะให้ เกิดความสำคัญผมไม่ได้มองว่าธรรมกายเป็นใครหรอก แต่ผมมองภาพของพระพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องเข้มแข็ง เพราะเราได้รับสมญาว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นผู้นำไม่ใช่นำทางทหารหรือการเมืองแต่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณซึ่งจะต้อง ยืนเป็นหนึ่งในเรื่องนี้ นะ แล้วผมก็เลย เวลามีกิจกรรมก็จับเอาโครงการตักบาตรพระสงฆ์10,000 รูปเมื่อก่อนก็เป็นพระสงฆ์แค่ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย เพื่อสร้างกิจกรรมแล้วก็สร้างให้คนได้ ทำบุญที่ง่ายที่สุดก็คือการรับบิณฑบาต โดยขอ ความร่วมมือจากคณะสงฆ์ภาค 11นี่แหละ ว่าเรามาฉลองศรัทธาของโยม แล้วก็จัดระดม พระในจังหวัดนครศรีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ ชัยภูมิขอนแก่นแล้วก็ส่วนกลางของวัดพระธรรมกาย มาจัดการทำให้ภาพของพระพุทธศาสนาในจังหวัดนครศรีมาเนี่ย จะยังไงก็ช่างดูจากผลการกระทำที่ผ่านมา มีญาติโยมมาร่วมตักบาตรกันเป็น เรือนหมื่นเกือบแสน แล้วก็ ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนไม่ได้ไปสร้างปัญหาอะไรเพราะว่า มิติทางศาสนานี่เป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อสันติภาพ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครแต่เวลาไปประสานงานต่างๆบางที ภาพจำของวัดพระธรรมกายเนี่ย ก็คือโดนกล่อมเกลาส่วนต่างๆเนี่ยพยายาม บิดได้บิดเบือนได้เบือนแล้วก็ขัดได้ขัด นะไม่ให้ความร่วมมือสมัยก่อนนะ แต่พอมาปัจจุบันนี้เริ่มดีขึ้น นะการประสานงานการอะไรต่างๆได้รับการตอบสนอง ผมจึงเห็นว่านี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญที่ เราจะต้อง อย่างน้อยในสถานการณ์อย่างนี้ ความสามัคคีเนี่ยเป็นเรื่องที่จะจำเป็นจะต้องเอามาใช้กันอย่างจริงจัง และการทำกิจกรรมเนี่ย เราทำเฉพาะวัดใครวัดมัน อันนั้นก็ทำไปตามปกติแต่ว่าเวลาถึงเวลาต้องใหญ่ต้องรวมกันครับ ท่าน ดูสภาพในสถานการณ์ปัจจุบันผมพูดจากอดีตปัจจุบันนะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราถูกต้อน นะเข้าไปอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งแล้วแหละ จนกระทั่งบางทีในสายตาของประชาชนเนี่ย บอกว่าแย่แล้วพระนี่เป็นอย่างเดียวกันหมด มีสายตาเป็น พระนี่เป็นภัยต่อสังคมนะ พระนี่เป็นฆาตกรเท่ากับฆาตกรนะ เพราะมันชี้นำ สื่อ แล้วก็คำพูดอะไรต่างๆขึ้นมา ทำให้ สายตาแล้วถ้าคนมันหนักแน่นในศาสนาไม่เป็นไร แต่คนที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยมองอย่างเดียวก็เลยว่าพระเนี่ยเป็นปัญหาของสังคมแล้ว เป็นภัยด้วยซ้ำไป ถวาย พระอย่าไปถวายมันไม่มีประโยชน์ พระไม่ใช้เงินบวชแล้วต้องตัด เอาส้นเท้าคิดได้ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องเข้าใจตรงนี้ ครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้นะพวกเราจะลำบาก นะครับ เราต้องใช้คำว่าสามัคคีอดทน ผม พยายาม ชี้แจง มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้อง เข้าไปนั่งในสภานั่นแหละ เพราะเวลาที่พูดเนี่ย พูดผิด ไอ้ข้างๆนั่งหัวเราะ ไอ้ที่นั่งหัวดำๆอยู่ในสภาไม่ชาวพุทธไม่มีปากเลย เขาจะว่าพระยังไง เฉยไอ้คำว่าเฉยนี่แหละ มันจึงต้องจำเป็นว่าเราจะต้อง มีโอกาสเขาไปแสดง ให้เขารู้ว่าพระก็คิดได้ ไม่ได้โง่ นะมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องรวบรวมกันเพื่อความเป็นปึกแผ่น ถ้าไม่อย่างนั้นเราไปไม่ได้นะมันจะบอกให้ เราไปไม่ได้เราจะถูกตีหลอมกรอบแม้แต่คำว่าคำคำหนึ่งที่ต้องถวายตรงนี้ว่า คำว่าเจ้าอาวาสเป็นพนักงานเจ้าอาวาสและไวยาวัจกรเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่45เนี่ย จริงๆเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน ท่านจำไว้เลย เจ้าพนักงานต้องเป็นตั้งแต่เจ้าคณะตำบลขึ้นไปถึงมหาเถรสมาคมเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสไม่เป็นเจ้าพนักงาน ท่านต้องยืนยันตรงนี้ เพราะถ้าคำว่าเจ้าพนักงานปั๊บมันจะมีมาตรา147 157เข้ามาจัดการกับเจ้าอาวาส นี่ก็ถึงเวลาที่จะต้องหันหน้ารู้แล้วแหละ ว่าไอ้คำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยมันมีทั้งคุณและโทษอย่างไรไอ้คุณนี่ไม่ค่อยเห็นละ สวัสดิการที่จะมอบให้กับ เจ้าอาวาสหรือเจ้าพนักงานเนี่ย แม้แต่ป่วยก็เบิกเงินไม่ได้ พ่อแม่เจ็บป่วยก็ไม่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ แต่เจ้าพนักงานอื่นๆเบิกได้ลูกจะค่าเทอม เข้าโรงพยาบาลตัวเองเจ็บป่วยสามารถเบิกได้แต่เจ้าพนักงานของพระไม่ได้ แต่มีโทษเท่ากัน นะมีโทษเท่ากัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะพวกเราจะต้องหล่อหลอมกันครับเหมือนอาทิตย์ดวงเดียว ท่านจะอยู่ขอนแก่นท่านจะอยู่ชัยภูมิบุรีรัมย์โคราชก็ช่างมัน แต่เราเป็นพระด้วยกัน จะต้องหลอมความสามัคคี มีอะไร ถึงเวลา ต้องสร้างความเข้มแข็งก็ต้องยืนขึ้นมาว่าข้าพเจ้าก็เข้มแข็ง เขาจะได้เห็น ไม่ใช่เราเป็นตัวประกอบเราต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ให้เขาเห็นว่านี่คือ ผู้นำแท้จริง ที่ยืนด้วยศรัทธาไม่ได้อยู่ด้วยกฎหมายหรือเงินตรา ไอ้เงินแค่ 1,800 บาทของเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ต้องเอาก็ได้ผมบอกไง นะไม่ต้องเอาเลย นะถึงแม้ จะเอาแค่นี้เรามาผูกเราด้วยกฎหมายเนี่ย มันคงจะไม่สมดุลกันเพราะว่าได้แต่โทษแต่คุณประโยชน์ไม่เคยมีเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมพูดเรื่องอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้สู่ฟังว่ามันถึงเวลาเนี่ย ที่จะต้องไปรบตามชายแดนทหารเขาก็ไปแล้ว ที่สุรินทร์ที่บุรีรัมย์เนี่ยแถวอุบลน้ำยืน กะศรีสะเกษ พระเราก็ต้องเหมือนกัน ต้องกล้าที่จะออกรบเหมือนกัน แต่ออกรบตรงนี้ในสถานะของเป็นทหารแห่งกองทัพธรรม ทหารแห่งกองทัพธรรมเพราะฉะนั้นกฐินนี่แหละครับเป็นกองทัพธรรมหนึ่งที่จะสร้างความสามัคคี นะครับทำวัดธรรมกายมาโปรยมาใส่หัวเชื้อให้แล้ว เราก็เพียงดำเนินการตามนั้นแล้วก็สร้าง network หรือไอ้เครือข่ายเอาไว้ เผื่อเวลามันยามจำเป็นต้องใช้ความสามัคคีเราจะได้ ส่งข่าวสารถึงกันไม่ได้ปฏิวัติหรอกครับแต่ว่ามันบางอย่างมันก็ต้องมันเผื่อมันเป็นไปได้ก็ต้องเป็นใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณครับถวายแค่นี้ครับเวลามันหมดแล้วครับ
สาธุ